คนไข้จากสุราษฎร์ค่ะ มาหาหมอเพราะว่าแบบนี้เลย คือฟันหน้าบนเนี่ยสึกจนแทบจะเหลือแต่ตอแล้วค่ะ ฟันหน้าล่างเขากัดแล้วคือชนกระแทก จนกระทั่งทำให้คนไข้อะค่ะ มีถุงหนองบริเวณด้านหน้าเนี่ยใหญ่มากๆ เคยหน้าบวมมาแล้วอ่าพูดง่ายๆ คือทานอาหารไม่ได้แล้วอะนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้คนไข้มาจากสุราษฎร์และขึ้นมาหาหมอเพื่อจะทำรากฟันเทียม แต่หมอไม่ได้สามารถที่จะทำได้ทันทีคิดภาพนะ ถ้าสมมติว่าหมอปักรากเทียมโซนข้างหน้าทั้งหมดนี้ไปอะแล้วคนไข้ยังกัดฟันหน้าล่างเนี่ยไปกระแทกอยู่เสมออะรากเทียมหมอจะไม่ติดแล้วก็หลุดค่ะ คือรากฟันเทียมเนี่ยระหว่างที่รอเขาต้องอยู่เฉยๆมีอะไรไปกระทบเขาไม่ได้ เพราะจะทำให้รากฟันเทียมหลุด แล้วเราจะแก้ปัญหายังไง วิธีก็คือหมอก็แค่อุดฟัน หมออุดฟันในตำแหน่งที่มีฟันเหลือแค่คู่เดียวนั่นแหละ เพื่อยกความสูงของหน้าขึ้นมา เพื่อไม่ให้ฟันหน้าล่างคนไข้กระแทกกับเหงือกบริเวณนั้น เพราะหลังจากเราใส่รากเทียมแล้วเนี่ยหมอต้องปลูกกระดูกด้วย พออุดเสร็จหน้าคนไข้ก็จะลอยขึ้นมานะ คนไข้จะเคี้ยวได้เหรอ เคี้ยวถนัดเหรอ ทุกคนจะผ่านไปได้ค่ะ ยังดีกว่าที่เป็นมา เพราะถ้าไอ้ที่เป็นมาเนี่ยไม่ทำให้เขาทุกข์ทรมาน เขาไม่ต้องมาหาหมอถึงพิโลกหรอก